วันนี้เรามาลองลงแค่สองคนหน่อยละกันนะครับผม ซึ่งเราลงสี่คนมาบ่อยแล้วนะครับ วันนี้จะลองดูว่าถ้าสองคนมันจะไปรอดหรือไม่นะครับผม
ไปตรงนั้น
ลงตรงไหนครับเพื่อน บริเวณนั้นเหรอ เรากระโดดเลยละกันนะ เพื่อที่จะแบบว่าให้มันถึงก่อนคนอื่นนั่นเองนะครับผม โอ้ แต่มันก็ใกล้ๆวงฟ้าแต่ก็ไม่ได้ใกล้สักเท่าไหร่หรอกมั้ง ดูในแมปเหมือนมันใกล้นั่นเองนะครับ แต่พอไปถึงจุดในของจริงมันไม่น่าจะใกล้วงฟ้ามากหรอก
ไปตรงนั้น
อุ้ย มีคนลงตรงบริเวณเราด้วยว่ะ แสดงว่าบริเวณที่เพื่อนมาร์คมันน่าจะเป็นบริเวณที่แบบว่าคนลงเยอะอย่างแน่นอนนะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องรีบหาบ้านก่อนละกัน จังหวะนี้ดูเหมือนว่าจะมีหนึ่งคนลงบริเวณใกล้ๆเรานะครับผมตอนนี้ เราต้องรีบหาปืนในระยะประชิดก่อนเลยละกัน โอ้โห อูซี่มินิ ซึ่งไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่แต่ก็ต้องเล่นนะครับ อูซี่มินิ อะไรพาราฟอร์ โอ้โห ขอปืนในระยะประชิดก่อนได้ไหม จังหวะนี้ เราต้องวิ่งไปฟาร์มใกล้ๆเพื่อนหน่อยละกัน ซึ่งจริงๆเราไม่ได้อยากแย่งบ้านเพื่อนหรอกนะ แต่คือมันต้องรีบมาฟาร์มนั่นเองนะครับผม ซึ่งบริเวณนี้มีคนลงนั่นเอง เราต้องรีบหาของหาอะไรที่แบบว่าจำเป็นจริงๆที่จะสามารถสู้กับคนอื่นได้นั่นเองนะครับผม ผมไม่เก็บสกาแล้วกัน แต่เก็บ เอ เค ดีกว่า เอ เค น่าจะแรงกว่าสกานะครับผม ตอนนี้ คนหายไปไหนหมดแล้ววะ เฮ้ยเพื่อน เห็นคนไหมเพื่อน คนหนีไปแล้วแน่เลย ไอ้ตัวที่ลงตรงบริเวณใกล้เรานั่นเองนะครับผม บ้านหลังนี้ดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะฟาร์มแล้วใช่ไหม เราจะได้ไม่ต้องมาฟาร์มนะครับ เราไปฟาร์มตรงจุดอื่นบ้างแล้วกัน โอ้ เพื่อนไปตรงจุดเดียวที่เราคิดว่ามันน่าจะแบบว่ามีของฟาร์มอยู่อย่างแน่นอนนะครับผม ไอ้กล่องนี้กล่องนี้ยังไม่มีใครเปิดเหรอ ขอเปิดหน่อยละกัน เปิดให้เพื่อนเนาะ เราไม่เก็บดีกว่า <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น เก็บก่อนเลยละกัน ซึ่งเราจะล้อหลอกเพื่อนให้เพื่อนมาเก็บ แต่จริงๆแล้วเราก็เก็บนั่นเองนะครับผม เราไม่แบ่งใครหรอก เพราะเราเจอก่อนหรือเพื่อนอาจจะเจอก่อน แต่เราเก็บก่อนนั่นเองนะครับผม เฮ้ย โอเค เจอสักทีนะครับผม ผมไม่เล่น เอ เค ละ ผมว่าผมเล่นปืนในระยะประชิดมั่งดีกว่าเนาะ เราอุตส่าห์เก็บกระสุนปืนลูดมานะครับผม ส่วนมากผมจะไม่ค่อยสุ่ม หรือว่าจะไม่ค่อยแบบว่าวิ่งไปเจอลูกซองง่ายดายสักเลยนะครับผม ซึ่งบอกตรงๆว่าการที่เราวิ่งฟาร์มอย่างนี้เราเจอลูกซองเป็นเรื่องยากสำหรับผมมากเลยนะครับ แต่วันนี้ทำไมเราเจอลูกซองก่อนปืนลูดวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม อาจจะเป็นโชคดีของเราหรือเปล่าในการเจอลูกซองนะครับผม แต่ก็ดีแล้วแหละ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบจริงๆ ยังไงลูกซองมันก็ดีกว่าปืนลูดอะเนาะ เฮ้ย เพื่อนเจอคนเหรอ เมื่อกี้เห็นอะไรขึ้นตรงจุดเพื่อน หรือเพื่อนพันยา ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ตอนนี้เราต้องหาฟาร์มบริเวณแถวๆนี้แบบว่าให้ของมันตันก่อนนะครับผม สำหรับผมผมว่าแค่นี้มันก็ตันแล้วนะ แต่มันยังตันไม่พอเนาะ มันน่าจะแบบว่าตันได้มากกว่านี้ ของฟูลได้มากกว่านี้นั่นเองนะครับผม เฮ้ย แต่ตรงจุดนี้ผมมั่นใจเลยว่าน่าจะมีคนอย่างแน่นอน นั่นไงเรียบร้อย ตายซะ ขอตั้งไอวอลแป๊บหนึ่งนะครับผม พันยาแป๊บหนึ่ง ขอพันยาหน่อย อย่าเพิ่งปาระเบิดเข้ามาหรืออะไรเข้ามาในไอวอลเรานะจ๊ะ เราขอพันยาแป๊บหนึ่ง แล้วก็อัพเกาะเป็นที่เรียบร้อย เรายิงไอวอลให้แตกเลยละกันนะครับ จังหวะนี้ อยู่ไหนเราจะเรียบร้อยล่วงหนึ่ง ขอซ้ำซ้ำซ้ำได้ไหม ผมซ้ำก่อน ผมซ้ำก่อน ก่อนที่จะโดนแล้ว ล่วงสอง โอเค ชูเพื่อน ชูเพื่อน เพื่อนรีบเกิดขึ้นมานะ ไปครับ เก็บของก่อนที่แบบว่าจะมีตี้อื่นมาร่วมแจมกับฝั่งเรานะครับผม ก็คือมายิงเราตายนั่นเองนะครับผม ตอนนี้ มีเก็บเสียงด้วย อุ้ย เพื่อนล่วง เพื่อนล่วง โอ้ กำลังจะแบบว่าเก็บของดีๆแหละ ไม่เป็นไร เราได้เหรียญมาแล้ว สองพันห้าร้อย นะครับผม ผมว่าผมบวกเลยดีกว่าไหม หรือเราจะหนีวะ หนีไปชุบเพื่อนก่อนดีไหม โอ้ จังหวะนี้แล้ว เราต้องบวกเลยละกัน อุ้ย ผมโดนลอยหลัง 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 ขอหนีก่อน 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 หนีรอดหรือไม่เรียบร้อย ไม่น่าจะรอดนะครับผม ไป รอบที่สองของเราเลยละกัน โอ้โห รอบเมื่อกี้คือแบบว่า เราสองจิตสองใจนะครับ จะไปบวกดีหรือว่าจะไปช่วยเพื่อนดีแต่ เราอยากบวกมากกว่าบวก แบบว่าโดยที่แบบประชันหน้ากันไม่ใช่ลอยหลังกันแบบนี้ลอยหลังกันแบบนี้มันก็ไม่มีทางที่จะสู้นะครับผม รอบนี้แหละ เราจะเป็นการที่แบบว่าเล่นคนเดียวนะครับผม ซึ่งเมื่อกี้เล่นสองคนมันไม่ work เราลองมาเล่นคนเดียวบ้างแล้วกัน ดูซิว่าการเล่นคนเดียวกับแบบว่าการเล่นเป็นทีม ใครมันจะแบบว่า work ไปกว่ากันนั่นเองนะครับ ก็หมายถึงผมจะเป็นตัวถ่วงทีมหรือว่าทีมจะเป็นตัวถ่วงผมนั่นเองนะครับ ผมเลยมาลองเล่นคนเดียวดูเลยละกันนะครับ คลิปนี้ ลงเลยละกัน จังหวะนี้ โอ้โห แล้วคนลงอย่างเยอะเลยอะครับผม ลงเยอะอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย ให้ผมฟาร์มก่อนได้ไหม ไอ้ลงเยอะผมไม่ว่าหรอก ผมขอฟาร์มของเดนตันก่อนได้ไหม ก่อนที่จะไปสู้กับคนอื่นอะเนาะ ก่อนที่จะมาบวกกันอะ ขอฟาร์มแบบให้ของเหลือๆ หรือว่าเจอปืนดีๆก่อนได้ไหม ค่อยแบบว่ามาสู้กันนั่นเองนะครับผม เฮ้ย ขอปืนในระยะประชิดก่อนนะครับผม พลฟอได้อยู่ แต่พลฟอกับ เอ็ม โฟร์ เอ วัน มันไม่ได้นะครับผม คือมันไม่ควรอยู่คู่กันนั่นเองนะครับผม อุ้ย ดูเหมือนว่าเราจะเจอคนใช้ skill อะไรสักอย่างนะครับ บริเวณนี้ อยู่ไหนเราจ๋า อยู่ไหน ไหนเรายิงซะโดดี โอ้ยโอ้ยปืนลั่นปืนลั่น โทษทีครับพอดีว่าปืนลั่นนะครับผมจังหวะนี้ หายไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกัน อยู่ข้างบนนี้หรือเปล่า ไม่น่าจะมีคนนะครับผม ผมเปลี่ยนจากพลฟมาเป็น เอ็ม หนึ่งสี่หนึ่งขีดนะครับผม แล้วก็มาใช้ปืน ทอก้อนเลยแล้วกันนะครับผม ซึ่งเป็นปืนลูกซองที่สามารถเปลี่ยนเป็นปืนระเบิดได้นั่นเองนะครับผม ผมเห็นแล้ว บนปั๊มน้ำมันนี้มีคนขึ้นไปนั่นเองนะครับผม นั่นไง โอ้โห ผมจะยิงเขายังไงดีวะ เพื่อที่จะแบบว่า ให้เขาตายโดยที่แบบว่าไม่ทันระวังตัวนะครับผม แล้วดูเหมือนว่าเขาจะเห็นเราหรือเปล่า หรือยังไงครับจังหวะนี้ แต่ผมมั่นใจนะว่าเขาน่าจะไม่เห็นเรานะครับผม แต่เขาน่าจะได้ยินเสียงคนวิ่งใกล้บริเวณเขานั่นเองนะครับผมตอนนี้ เราเลือกที่จะหนีหรือเราเลือกที่จะบวกดีวะ ถ้าบวกเราก็มีโอกาสแพ้สูงนะครับผม แต่ถ้าหนีมันก็มีโอกาสรอด มากกว่านะครับผม เรา มันเป็นสายบวกอยู่แล้วเนาะ อาจจะบวกสู้ไม่ได้ แต่เราก็ต้องบวกนะครับผม เพราะเรามันสายบวกนั่นเองนะครับผม หรือเราจะหนีดีวะ อุ้ยปืนลั่นอีกแหละ ทำไมผมชอบกด ไปโดนตลอดเลยวะ คือเผลอกดการยิงปืนนั่นเองนะครับผม มาเด้มาเด้ ถือซะว่าเมื่อกี้ปืนลั่นเป็นการ เรียกศัตรูมานั่นเองนะครับผม ที่อยู่บน ปั๊มน้ำมันนี้นั่นเองนะครับผม มาดีจ้า มาให้เรายิงซะโดเด ก็ขึ้นมาบนบ้านที่เราอยู่หรือเปล่าเพื่อนจ๋า หรือว่าจะให้เราไปหา แต่ผมดูทรงแล้วถ้าผมไปหาผมน่าจะตายว่ะ แต่ถ้าเขามาหาไม่แน่ เราก็มีสิทธิ์ที่จะสามารถยิงเขาล่วงได้นั่นเองนะครับผม ไม่ล่วงสิตายเลยนะครับผม เพราะเราสุ่มมาแค่คนเดียวนะครับผม แล้วไม่ได้สุ่มมาหนึ่งสี่หรือหนึ่งสอง หรือแบบว่าที่มีเพื่อนคอยชุบนั่นเองนะครับผม บอกเลยว่า หนึ่งหนึ่งเนี่ยแหละ มันประชันหน้ากันดีตายคือตายนะครับผม ไม่มีการมาชุบกันนั่นเองนะครับผม เราต้องหนีว่าจังหวะเนี้ย ผมดูทรงแล้วเขาน่าจะแบบว่าอยู่บนปั๊มน้ำมันนี้อีกนานนะครับผมเพื่อที่จะรอผมลงไปอย่างแน่นอนนะครับผมแต่ผมต้องย่องย่องว่ะ ย่องเพื่อจะหนีอุ้ยเขาลงมาแล้ว ลงมาแบบนี้ก็ ผมยิงเขาล่วงได้ไหม เข้าหัวเรียบร้อยตายนะจ๊ะอุ้ยเมื่อกี้ผมอุตส่าห์เล็งหัวไม่เข้าหัวไม่เป็นไรแต่ก็ตายเหมือนเดิม โอ้โห ไปสุ่มใหม่นะจ๊ะพ่อหนุ่ม คือแบบว่าไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงเล่นหรือผู้ชายเล่นแต่ก็เรียกพ่อหนุ่มละกันพ่อหนุ่มที่แบบว่า ไม่ทันระวังตัวนะครับผม คือจริงๆเขาก็น่าจะคิดว่าเราหนีไปแล้วล่ะมั้ง เขาเลยกระโดดลงมานั่นเองนะครับผม เราไม่หนีง่ายๆหรอก แต่จริงๆเราก็จะหนีแหละ แต่ดันเจอช่วงจังหวะที่เขากระโดดลงมา เราก็สามารถหล่อยเขาได้นั่นเองนะครับผม มา จังหวะนี้ไม่เจอผู้คนแล้วเราก็ไปหาฟาร์มคงฟาร์มของต่อเลยละกันนะครับผมตอนนี้ ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรให้เราฟาร์มบ้างไหมนะ แต่ผมอยากได้กระเป๋าสองมากเลยว่ะ ซึ่งตอนนี้เราน่าจะใส่กระเป๋าหนึ่งใช่ไหม ซึ่งเก็บของไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับผมกระเป๋าหนึ่งอุ้ยแต่นาเรด้าจับคนติดว่ะ ผมว่าผมจะไปบวกเลยละกันนะครับผม เอาจริงๆนะ คือเรามันสายบวกอย่างแท้ทรูอะครับผม ที่ผมพูดหลายรอบก็เพราะว่าผมจะได้ให้ทุกคนมั่นใจว่าการแพ้การชนะมันขึ้นอยู่กับฝีมือของเราก็จริง แต่เราคิดว่าตัวเองกาก มันก็จะทำให้เราไม่มีฝีมือที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับผม เราควรที่จะคำนึงว่าตัวเองเก่งตัวเองเก่ง ไม่ต้องคำนึงว่าตัวเองกากสู้เขาไม่ได้หรอก เราต้องคิดอย่างเดียวว่าสู้ได้หรือสู้ไม่ได้ แต่เราก็ต้องพยายามสู้อย่างเต็มที่เพื่อเก็บชัยชนะมาให้ได้นั่นเองนะครับผม อยู่ไหนวะ เฮ้ย skill นี้มันเป็น skill ที่แบบว่าให้คนที่เปิด skill เห็นตัวเราใช่ไหม ผมขึ้นไปเลยแล้วกันนะครับผม จังหวะนี้อยู่ไหนเราจ๋า อยู่ไหนอะ ผมไม่เห็นมีคนเลยอะ อย่าบอกนะ ว่าอยู่ท้ายนั่นอะ หรืออยู่ตรงบริเวณไหนวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมแอบอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ผมไปท้ายผมจะโดนยิงมาวะ ขอเก็บยาหน่อยได้เปล่า เก็บยาก่อน โอ้โห เก็บไม่ได้ว่ะ ตอนนี้ผมก็อยากจะเปิดกระเป๋าดูนะครับผมว่าผมใส่กระเป๋าอะไรอยู่ แต่ผมเลือกที่จะแบบว่าไม่เปิดดีกว่าเนาะ ซึ่งผมมั่นใจเลยว่าบริเวณนี้น่าจะมีผู้คนอย่างแน่นอนนะครับผม เราควรที่จะแบบว่าต่อสู้อย่างที่แบบว่าไม่ให้เขาได้ยินเสียงเราอย่างแน่นอนนะครับผม สักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ควรที่จะให้ฝั่งตรงข้ามหรือว่าศัตรูได้ยิน เฮ้ย แต่เขาปาระเบิดแฟลชมาว่ะ แสดงว่าเขารู้แล้วว่ามีผู้คนอยู่บนนี้ แต่โชคดีหน่อยนะครับผม ปาไม่โดนนั่นเองนะครับผม ขอยิ่งเดียวเขาอย่ามีปืนที่แบบว่าปืนยิงสลิงขึ้นมานั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเขามีปืนยิงสลิงขึ้นมา เราก็มีโอกาสที่จะแบบว่าแพ้สูงนะครับผม ผมต้องย่องๆว่ะ อยู่ไหนเอ่ย คิดจะเล่นนายหมอกกับพี่หรอจ๊ะ พี่ก็คิดว่าน้องคิดถูกแล้ว เพราะพี่ไม่คิดที่จะเล่นนายหมอกอยู่แล้วแหละ แต่จังหวะนี้พี่ต้องเล่นว่ะน้อง แล้วน้องหนีไปไหนหรอจ๊ะ โอ้โห หนีเกิน คือแบบว่าจะรีบชิ่งหนีเกินไปหรือเปล่า โอ้โห จังหวะนี้ผมต้องตามครับ ผมบอกเลยแพ้คือแพ้ชนะก็ชนะไปนะครับผม แต่ผมคิดว่าผมต้องขึ้น คันนี้นะครับผม ขอขึ้นคันนี้เข้าวงก่อนละกัน ปล่อยเขาไปเถอะ โอ้ยโดนยิงโดนยิงตาย โอ้โห คิดว่าจะหนีรอดซะแล้วไอ้ตัวนี้ที่โดนเรายิงใช่ไหมเมื่อกี้แต่ดันมาแบบว่า มาดูชั้นเชิง หรือว่ามาสู้กับเราตอนที่เราอยู่บนรถเลยเหรอฮะ โอ้โห ใจร้ายเกินไปเปล่า เรากำลังที่จะเข้าวงซะหน่อย ไม่เป็นไรนะครับผม เล่นได้เท่านี้ก็ถือว่าเก่งแล้วแหละสำหรับเราสำหรับคนอื่นไม่รู้